จังหวัดตากจัดพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนจำนวนห้ารายค่ะ
ที่ห้องรับรองชั้นห้าศาลากลางจังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากในฐานะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนจำนวนห้ารายซึ่งเป็นผู้สมควรได้รับการยกย่องและเป็นการเชิดชูเกียรติโดยมีนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ นายวรานนท์ยิ้มมงคล นายศักดิ์ชัยโชติมานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายสวนิชสุริยกุลณอยุธยาปลัดจังหวัดตาก และผู้เกี่ยวข้องร่วมพิธี ด้วยกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนกระทรวงมหาดไทย ได้พิจารณามอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพให้แก่ ผู้ซึ่งทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติรวมทั้งให้การสนับสนุนต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนทำให้การปฏิบัติภารกิจที่ได้มอบหมายจากรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยบรรลุวัตถุประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอกาสนี้กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดตากจึงได้จัดพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้แก่นางสาวสุภมาศคุ้มศรีวงศ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตาก นายอมรฤทธิ์ผ่องศรีสุขอัยการจังหวัดแม่สอด นายวิบูลย์จุติคีรีสวรรค์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดตาก ว่าที่ร้อยเอกสมศักดิ์ชัยมณีนายอำเภอสามเงา นายเอกสิทธิ์วิไลศิลป์นายอำเภอวังเจ้า เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นในการปฏิบัติงานเพื่อประเทศชาติและเป็นเครื่องเตือนใจให้ตระหนักถึงภารกิจหน้าที่ในการรักษาดินแดนไว้ยิ่งกว่าชีวิตสำหรับเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพนั้นมีแบบและความหมายดังนี้ อักษรพปรหมายถึงพระปรมาภิไธยย่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอันเป็นมหามงคลยิ่ง สมเด็จพระนเรศวรทรงช้างและพระแสงของ้าวไขว้หมายถึงสัญลักษณ์กองอาสารักษาดินแดน และการเป็นชาตินักรบของบรรพบุรุษไทยมาแต่โบราณซึ่งเป็นความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งและกล้าหาญต่อสู้เพื่อรักษาดินแดนแผ่นดินไทยมาโดยตลอด